ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับกับช่อง เอ็น เค แอล Channel นะครับ วันนี้ก็พามาชมกระท่อมอีสานนะครับ นะครับ ผมตัดหญ้าเสร็จนะครับกำลังจะ เจียพื้นที่กำลัง เอาขี้วัวมาเติมนะครับหนึ่ง นะครับกระท่อมผมก็ เริ่มเด็ดยอดแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มเด็ดยอดแล้ว นะครับหลังจากฉีดน้ำหมักไปก็ ใบก็ชันสู้แดดนะครับ แล้วก็ แมงกินูนก็ลดลงนะครับ ลดลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ลดลงนี่ครับใบไม่ ค่อยแหว่งแล้วนะครับ นี่ก็กิ่งที่เขา แตกขึ้นมานะครับ นี่ครับ สมบูรณ์นะครับ แทงสามกิ่งแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใครสนใจเทคนิคนี้ก็ตามดูในคลิปได้นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ให้เขา แตกกิ่งจากโคนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็ ผมก็ ตัดหญ้าก็ครึ่งแล้วครับ ก็หลังจากตัดหญ้าก็จะใส่ ขี้วัวไปอีกรอบนะครับนะครับ พามาดูนะครับ นี่ครับ ใบเขาจะมันวาวแล้วก็ชันสู้แดดนะครับ ส่วนสูตรน้ำหมัก ใครสนใจก็เข้าไปดูใน คลิปหลังๆผมได้นะครับ หรือ ใครสนใจสั่งซื้อที่ผมก็ได้นะครับ นี่ครับ สนใจวิธีทำให้แตกกิ่งจากโคนอย่างนี้ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ นะครับ ผมปลูกอยู่ที่ อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ครับเขาจะแตกกิ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับหลังเราฉีดน้ำหมักไปใบเขาจะชันสู้แดดนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เกือบเที่ยงนะครับ นี่ครับ ใบเขาจะชันสู้แดดแล้วก็เงา นะครับ นี่นะครับเขาจะแตกกิ่งขึ้นมาอย่างนี้ กระท่อมผมก็ นะครับอายุห้าเดือนนะครับ นะครับผมหลังจากที่ผมเด็ดยอดแล้วนะครับ นี่ครับ ใครสนใจนะครับ นี่วิธีการ ทำให้เขาแตกกิ่งแตกโคนอย่างนี้นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ของผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น พันธุ์ก้านแดงหางกั้งนะครับ ครับทั้งสวนนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ <coughs> อันนี้เป็นก้านเขียวนะครับ ก้านเขียวหางกั้งนะครับ ต้นนี้ ความสูงก็ จะอยู่ประมาณ หัวไหล่ผมนะครับ ประมาณเมตร หกสิบกว่าเซนได้นะครับ อายุห้าเดือนนะครับ นี่ครับ ที่ ไร่เพียงดินนะครับจังหวัดขอนแก่น ขนาดใบก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ นะครับ ก็จะแตกกิ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ครับ ต้นนี้ก็เริ่มเด็ดยอดแล้วนะครับเขาก็แตกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ใบเขาก็จะเริ่มออกเหลืองนะครับเพราะขาดปุ๋ย ผมกำลังจะเติมปุ๋ยนะครับนี่ครับ ข้อดีของการฉีดน้ำหมักตัวนี้นะครับ คือใบเขาจะเงา เงาขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็ชัน ใบชันเป็นพนมสู้แดดนะครับนี่ครับสังเกตดูเลยครับ นะครับดูครับดูไกลๆอย่างนี้ครับ แต่ละต้นใบเขาจะชันสู้แดดนะครับ แล้วก็เงานะครับ กระท่อมผมอายุห้าเดือนนะครับ โซนนี้เป็นโซนเสียบตอนะครับ นี่ครับดูกิ่งที่เขาแตกขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่นะครับแทงสามกิ่งหมดแล้วนะครับ ครับ นะครับใบเขาจะชันสวยนะครับ ก็เป็นก้านแดงหางกั้งนะครับ ผมจะพามาดู ต้นที่ผมเสียบไว้นะครับครบสองอาทิตย์แล้ว นี่ครับ เย็นนี้ผมก็เปิดถุงแล้วนะครับเพราะเขาแทงยอดออกมาใบใหญ่แล้วนะครับ เย็นนี้ก็เปิดถุงนะครับเสียบจากตอต้นพ่อเมล็ดนะครับ นี่ก็ เตรียม จะลงขี้วัวอีกรอบนะครับ นะครับ นี่ครับก็จะแตกกิ่งขึ้นมาสวยเลยนะครับ <coughs> อันนี้เป็นต้นที่โตสุด ในไร่ผมนะครับอายุห้าเดือน นะครับความสูงอยู่ที่สองเมตรแล้วนะครับ นี่ครับห้าเดือนสูงสองเมตรนะครับ ต้นพันธุ์ที่ผมได้มานี่ มี สี่ชั้นนะครับ นี่ครับถ้าเราได้ต้นพันธุ์มาโตเขาเอาลงปลูกก็ ต้นเขาก็จะโตไวนะครับ นี่ผมต้นพันธุ์ได้มาสี่ชั้น ก็มาปลูกได้ห้าเดือนก็สูงสองเมตรนะครับ นี่ครับผมเด็ดยอดแล้วนะครับ นี่ครับเด็ดยอดแล้วผมเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชั้นนะครับ เจ็ดชั้นแล้วก็เด็ดยอด ส่วนต้นพวกนี้ผมได้มา ต้นพันธุ์มีแค่หนึ่งคู่นะครับ ก็ความสูงอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับต้นนี้ ต้นนี้อยู่ประมาณเมตรสามสิบนะครับอายุห้าเดือน ต้นนี้ก็เมตรเจ็ดสิบแล้วนะครับ ต้นพันธุ์ได้มาสองคู่นะครับ สองชั้นนะครับ ปลูกละห้าเดือนนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ อ่า โอ้ท่วมหัวผมนะครับก็ประมาณ เมตรเจ็ดสิบกว่าเซนแล้วนะครับผมเด็ดยอดแล้ว นี่นะครับ อ่าต้นนี้ผมเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชั้นเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับหลังจากฉีดน้ำหมักไปใบเขาจะชันสู้แดดนะครับแล้วก็เงา นะครับกิ่ง ที่เราบังคับให้เขาแตกนะครับ ใครสนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะครับวิธีการของผมนะครับแล้วก็ น้ำหมัก สูตรของผมก็ ถ้าไม่สะดวกทำเองก็โทรมา สั่งซื้อ สั่งจองได้ที่ทางไร่เพียงดินนะครับแบรนด์ เอ็น เค แอล นะครับ ก็จำหน่ายอยู่ที่ น้ำหมักขวดละยี่สิบบาทนะครับหกขวด หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็เป็นน้ำหมักขี้วัวนะครับน้ำหมักขี้วัวผมขายอยู่ที่ ขวดละสิบห้าบาทนะครับ นะครับน้ำหมักขี้วัวใครสนใจก็โทรมา สั่งซื้อสั่งจองได้นะครับ น้ำหมักขี้วัว นะครับปลูกแล้วโตไวใบงามนะครับ เนี่ยครับดูครับกระท่อมอายุห้าเดือนนะครับ นี่ครับ ไร่ผม ผมปลูกอยู่สามร้อยสี่สิบกว่าต้นเกือบสามร้อยห้าสิบต้นนะครับ นี่ครับอายุห้าเดือน สนใจ สูตรปุ๋ยของผมก็คือ น้ำหมักขี้วัวนะครับ ขวดละสิบห้าบาทนะครับเป็นขวดหกร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็น้ำหมัก นะครับฉีด ไล่แมงกินูน ฉีด เพื่อให้ใบชันสู้แดดอย่างนี้นะครับเงา สวยนะครับก็ ขวดละยี่สิบบาทนะครับก็ปกติห้าขวดร้อยนะครับช่วงนี้ก็ โปรโมชั่นครับหกขวดร้อยนะครับใครสนใจก็ โทรมาสั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ นะครับพร้อมส่งทั่วประเทศนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามช่อง เอ็น เค แอล Channel นะครับคนรักกระท่อมนะครับกระท่อมอีสานครับผม สวัสดีครับ